พระยาธรรมเอ่ย หลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกนั้น เป็นผู้ที่สร้างสังสมบารมี เพื่อจะกลับมาตรัสรู้ ในอนาคตข้างหน้า เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกหนึ่งพระองค์ ฉะนั้นการเกิดมาในคราวครั้งนี้ เกิดมา เพื่อที่จะมาดูแล การเผยแผ่ธรรม ของลูกในภาคพื้นของมนุษย์โลก และในภาค ของทิพย์นั้น จิตของท่านก็ยังคงดูแล อยู่ตลอดทั่วโลกจักรวาล ดูแลการเผยแผ่ธรรมขับเคลื่อนธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้ เพื่อขับเคลื่อนไปในทิศทาง ที่ดี เพื่อขับเคลื่อนไปได้ในทุกที่ทุกแห่งหน ช่วยลูกนั้น ในการเผยแผ่ธรรม เพื่ออานิสงส์ผลบุญ ในการเป็นผู้ดูแล การขับเคลื่อนธรรมในคราวครั้งนี้ จะได้เป็นอานิสงส์เป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปค้ำหนุน เมื่อท่านกลับมาตรัสรู้ ให้ธรรมในยุคนั้นก็ขับเคลื่อนไปได้ดี เช่นเดียวกัน การที่ท่านเป็นผู้ ขัดเกลาธรรมที่ลูกน้อมนำลงมาอีกระดับหนึ่ง เพราะลูกนั้น ไม่ค่อยจะคล่องกับภาษา ไม่ค่อยจะรู้จักกับโลกดีสักเท่าไหร่ ท่านคอยเป็นผู้คัดกรองขัดเกลา เพื่อที่จะให้ธรรมสมบูรณ์ ขึ้นมาอย่างแท้จริง ก็เพื่อในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า ท่านมาตรัสรู้ จะได้ บรรลุถึงแก่นธรรมที่ถูกต้องอย่างแท้จริงได้โดยเร็วไว และสามารถ ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ รวมถึง การที่ท่านนั้นช่วยเผยแผ่ธรรมออกไปให้กว้างไกล ก็เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ที่จะต้องมาเกิด ในยุคที่ท่านมาตรัสรู้ ได้พากันมา สร้างสั่งสมบารมีไว้รอรอบร่วมกันกับท่าน พระยาธรรมเอ่ย พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ก็จะมีดวงจิต ที่เป็นกลุ่มดวงจิต ที่มีบุญสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกันมายาวนาน ที่จะมาบรรลุธรรมในยุคที่ตนนั้นตรัสรู้ ฉะนั้นหลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกก็เช่นเดียวกัน ท่านก็ต้องมา เพื่อที่จะสร้างบารมีในหลายรูปแบบหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่ง มีอานิสงส์มากมายและมีเหตุมากมายที่ท่านได้มาทำมาสร้างในคราวครั้งนี้ อาจจะนำมากล่าวไม่ถ้วนไม่ครบถึงอานิสงส์เหล่านั้นด้วยซ้ำไป จะกล่าวแต่เพียงอานิสงส์หลักๆเท่านั้น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ท่านได้มา เกิดในคราวครั้งนี้ในภพชาตินี้ เพื่อรอการมาของลูก รอการอุบัติบังเกิดของลูกในคราวครั้งนี้ และท่านก็จะขับเคลื่อน ในภาคพื้นของมนุษย์โลกในกายา ขับเคลื่อน ในกายทิพย์ในภาคส่วนของโลกทิพย์ ช่วยโลกเผยแผ่ธรรม เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้วนั้น เช่นเรานี้ จะไม่กลับมาขับเคลื่อนสิ่งใดในวัฏสงสารนี้ นอกจากแผ่พลังพุทธบารมีกลับมา แสดงธรรมกลับคืนมา ให้ธรรมเหล่านั้นยังคงได้เกิดประโยชน์ให้กับดวงจิตทั้งหลายในวัฏสงสารเท่านั้น ลูกจึงเป็นผู้นำธรรมกลับคืนสู่วัฏสงสาร หลวงพ่อพระอาจารย์ทั้งภาคกายทิพย์และกายหยาบ จึงเป็นผู้ช่วยขับเคลื่อนธรรมเหล่านั้น เพื่อสั่งสมบารมีในการตรัสรู้ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ทุกคนย่อมมีเหตุที่ไปและที่มาของตนเป็นธรรมดา ทุกคนย่อมเกิดขึ้นมา ตามหน้าที่ของตนเป็นแน่แท้ เพียงแต่ใครจะหาหน้าที่ของตนเจอแล้วหรือยังเท่านั้นล่ะพระยาธรรม และการอุบัติบังเกิดขึ้นของลูกนั้น ก็ยังมีดวงจิตเยอะแยะมากมายเลยลูก ที่ต่างก็อธิษฐานมาเพื่อทำหน้าที่แต่ละหน้าที่ของตน เขาจะมาเมื่อถึงเวลาลูกเอ๋ย ทุกสิ่งจะค่อยๆขับเคลื่อนไป พระยาธรรมเอ๋ย อานิสงส์ที่จะก่อเกิดแก่หลวงพ่อพระอาจารย์ของลูกนั้น ย่อมมีหลาย สิ่งหลายอย่างหลายเหตุหลายปัจจัย เช่นดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น และบางส่วนที่ยังไม่ได้กล่าวไปด้วย แต่จะกล่าวเอาไว้แต่เพียงเฉพาะ สิ่งที่เป็น อานิสงส์หลักๆคือสิ่งที่จะช่วยให้กลับมาตรัสรู้สำเร็จได้ในอนาคต เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกหนึ่งพระองค์ สืบต่อจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี้